สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนบ่ายยายเพชรลงมาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง ยังบ่แล้ว ยังอยู่สองกระปอก ก็เลยบ่จ้างเขาเจ้าต่อ เลยสิมาลงมาเกี่ยวเอาพี่น้อง มันกระเทิน สวนผักสวนนี่ยายเพ็ญกำลังสิเริ่มงามแล้วพี่น้อง หมู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ยาก บ่มีผู้เอาหลานให้ โอ้ กะหล่ำกำลังกินปุ๋ยพี่น้อง ดูผักกาดยายเพ็ญ กำลังงามพี่น้อง ยามมื้อแลงต้องได้หดอีก ยามมื้อแลงต้องได้หดอีกพี่น้อง ผักกำลังงาม นี่ผักซ้อมดอก โอ้ ต้องได้หดอีกพี่น้อง โอ้ ตาย ปลูกกระจอกกระแจกไว้พี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน มันหลายก็เอาไปขาย มันบักถั่วกำลังขึ้นค้าง โอ้ สิได้ไปหาใหม่มาสักอีกนี่ นี่พี่น้อง เบี้ยบักพริกบักเขืออีหยังกะ ต้นบักเขือคือบ่เห็นเกิด เกี่ยว เอาเกี่ยว กล้วย แต่สิแยกนอนก็บ่ได้แยก ต้นอ้อย ต้นหยังพี่น้อง แก้วน้ำอยู่ไสล่ะบัดนี้ กันบ้าน เอาแก้วน้ำลงมา โอ้ โอ้ นี่บักถั่วพี่น้อง กำลังขึ้นค้าง ผักหอมป้อม ต้นบักแข้งบักเขือกำลังสิกินฝุ่นกินปุ๋ยพี่น้อง นี่เด้ มีไฮ่นี่แหละมันอยากล่มพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวแล้วแล้ว เกี่ยวข้าวสองคน ตอนบ่ายก็มีผู้เดียวล่ะ ตอนบ่ายมีแต่ยายเพ็ญผู้เดียว จักสิไปเกี่ยวได้โดนส่ำใดดอก ย้านหลานน้อยตื่น แต่อยากก็เอิ้นอีกอะ พี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวเฮ็ดเป็นฟอนไว้ดีๆ พี่น้อง ยายเพชรลงมาเกี่ยวผู้เดียวเด้อบัดนี้พี่น้อง ตอนบ่าย เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดพี่น้อง ก็ลมว่อยๆ อยู่ ก็บ่ฮ้อนปานใดล่ะ แดดออกมาก็เลย แดดออกมาก็พอเกี่ยวอยู่ บ่ฮ้อนปานใด ลม วอยวอย นี่แหละพี่น้อง ยังอยู่สองกระปอกนี่แหละ บ่เกินมื้อนี้มื้ออื่นดอกก็แล้ว พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเพ็ญแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า